สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวน้ำพริกปลากุเลาเค็มป้าอ้วนตากใบนั่นเองนะคะ
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh.
แพ็กเกจก็จะมาเป็นกระปุกน้ำพริกแบบนี้เลยนะคะ น่าทานมากๆแค่เห็นข้างนอกก็น้ำลายไหลแล้วนะคะ น้ำพริกเนี่ยทำมาจากปลากุเลาเค็มแท้ๆเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองทานกับข้าวสวยร้อนๆกันดูนะคะว่ารสชาติเนี่ยจะอร่อยแซ่บแค่ไหนค่ะ นี่เราก็ได้เตรียมข้าวสวยร้อนๆพร้อมไข่ต้มแล้วก็ผักเอาไว้หน่อเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่พร้อมแล้วนะคะน้ำพริก นี่โอ้โหเนื้อปลาเป็นชิ้นๆเลยค่ะ เห็นเนื้อปลาเป็นชิ้นๆเลยนะคะ กลิ่นแบบหอมยั่วยวนมากๆเลย นี่ตักมาเลยนะคะ เนื้อปลาเป็นก้อนๆเลยค่ะ โรยไปบนข้าวแบบอื้อหือต้องอร่อยมากแน่ๆค่ะ เราลองมาทานกันดูเลยนะคะ นี่ อืม ทานเข้าไปคำแรกคือโดนเนื้อปลาเป็นชิ้นๆเลยค่ะ มีความหอมมันปลากุเลาเค็มมากๆเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้อวยเวอร์เลยนะคะ คือเด็ดจริงค่ะ เด็ดจริง มีความเผ็ดกลางๆนะคะ เชื่อว่าหลายคนสามารถทานได้อย่างแน่นอนค่ะ จะทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าจะทานกับข้าวต้มก็คิดว่าอร่อยไม่แพ้กันค่ะ คำเดียวไม่พอค่ะ ต้องลองอีกนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอตัวไปทานต่อก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ